จอมเวทต้องห้ามที่แข็งแกร่งที่สุดตอนที่ สิบหก สมแล้วที่เป็นลูกสาวของจูเก๋อ การกระทำแบบนี้ความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ถือว่าสุดยอดไร้เทียมทาน แต่ว่าเย่หลินคนนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย เวทต้องห้ามบทเดียวก็จัดการหมาป่าอสูรเพลิงเลเวล ยี่สิบห้า ได้แล้ว เย่หลินจัดการหมาป่าอสูรเพลิงได้ภายในหนึ่งวินาทีจริงๆ ตอนนี้ฉันก็เข้าใจแล้วว่าทำไมจูหนีเกิดที่ได้คะแนนเต็มถึงได้อันดับที่สอง ยังมีใครคิดจะคัดค้านผลการประเมินโดยรวมครั้งนี้อีกไหม ในเมื่อไม่มีใครคัดค้านแล้ว ขอผู้ที่สอบได้ แปดสิบห้า คะแนนขึ้นไป ให้ไปพักครึ่งครึ่งชั่วโมง เตรียมพร้อมเข้าร่วมการแข่งขันแบบประลอง อันดับหนึ่งเย่หลินอันดับสองจูหนีเก๋อให้ตายเถอะเหลาเก๋า สถาบันชิงเชิงของพวกนายจะต้องท้าทายสวรรค์แน่ๆ ไม่หรอกไม่หรอกพวกนายดูอันดับที่สี่สิ จิงลี่อีคนนั้นก็มาจากสถาบันชิงเฉิงเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ว่านะเหลาเก่า นายก็อย่าเพิ่งดีใจไปก่อนล่ะ การแข่งขันแบบประลองมันต่อจากนี้ต่างหากล่ะที่เป็นของจริง นายคิดว่าหลัวจินคนนั้นจะรับมือกับนักเวทคำสาปเลเวล สิบแปด ได้อย่างนั้นหรือ อย่าเพิ่งพูดแบบนั้นเลยทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเป็นไปได้อยู่แล้ว ครึ่งชั่วโมงต่อมา
ฮึฉันจะไม่ยอมแพ้นายกับการแข่งขันแบบประลองเด็ดขาด
ไม่รู้ว่าฉันไปทำอะไรให้เธอไม่พอใจอีกแล้วนะ การแข่งขันต่อไปที่จะจัดขึ้นคือการแข่งขันแบบประลอง กติกาการแข่งขันแบบประลองนั้นง่ายมาก การแข่งขันจะใช้วิธีการจับฉลาก ผู้ชนะหนึ่งครั้งจะได้เพิ่มขึ้น สิบ คะแนน และผ่านเข้ารอบต่อไป และต่อไปจะเริ่มทำการจับฉลาก มีผู้เข้าสอบทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ คน นักเรียนสองคนที่มีผลรวมของหมายเลขเป็น หนึ่งร้อยสี่ จะได้ต่อสู้กัน ลูกพี่ ลูกพี่ดูนั่นเร็วเข้า ลูกพี่เบอร์ สิบแปด ส่วนผมเบอร์ ยี่สิบสี่ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องต่อสู้กับเบอร์ แปดสิบหก สินะ ฉันไปก่อนแล้วนะ ลูกพี่สู้ๆนะครับ ขอให้นักเรียนทั้งสองฝ่ายแสดงอาชีพและเลเวลของตน เป๋ยเป๋ย นักเวทน้ำเลเวล สิบ เย่หลิน นักเวทคำสาปเลเวล สิบแปด เริ่มการประลองได้ เอาล่ะเพื่อนร่วมชั้น เธอยอมแพ้เถอะนะ
ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ แม้ว่านายจะแข็งแกร่งมาก แต่ก็อย่าได้คิดมาดูถูกฉัน ลงมือได้เลย
กล้าหาญน่ายกย่องมาก สุดท้ายแล้วคนที่ได้คะแนนมากกว่า แปดสิบห้า คะแนนขึ้นไป ก็ย่อมไม่ใช่คนธรรมดาอยู่แล้ว
ผู้เข้าสอบเย่หลิน การประลองบนเวทีนั้นห้ามฆ่าคนเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิ์การสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเธอ
ผมก็ไม่อยากทำแบบนั้น งั้นคุณก็ปล่อยให้เธอยอมแพ้ไปสิ
น่ะ น่ากลัวเกินไปแล้วนะ
เจ้าบ้าเอ้ยทำสาวที่น่ารักขนาดนั้นให้ร้องไห้ได้ยังไงกัน เมื่อก่อนฉันเคยคิดว่าร้องไห้เพราะตกใจเป็นคำที่เกินจริง แต่ไม่คิดเลยว่านี่จะกลับกลายเป็นคำที่สามารถเกิดได้จริง เอาล่ะเพื่อนร่วมชั้น เธอยอมแพ้เถอะนะ
ผู้เข้าสอบหมายเลขสิบแปดเย่หลินชนะในรอบแรกคะแนนเพิ่มขึ้นสิบคะแนน
มันช่างไร้หนทางจริงๆ ไปดูการแข่งขันที่เวทีอื่นกันดีกว่า
นายน่ะไม่มีทางชนะฉันได้หรอก
พลังแค่นี้ยังคู่ควรกับการเป็นคู่ต่อสู้ของฉันอีกอย่างนั้นหรือ ฮ่าฮ่าไม่เคยรู้สึกกับการข่มขู่ด้วยระดับพลังแบบนี้มาก่อน หมายเลข สี่สิบหก ชนะ หมายเลข หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ชนะ หมายเลข เจ็ดสิบเก้า ชนะ หมายเลข สิบสอง ชนะ
รอบที่สองของการแข่งขันเริ่มได้
ถ้าหากว่าคู่ต่อสู้เป็นนายล่ะก็ก็คงจะยากหน่อยละ แต่ว่าฉันก็จะชนะการแข่งขันนี้อยู่ดี เฉินเฉิงเฉิน ผู้ฝึกดาบท่องเมคาเลเวล สิบเอ็ด แค่เลเวล สิบเอ็ด ก็มั่นใจขนาดนี้เลยอย่างนั้นหรอ หรือว่าเขามีไม้เด็ดอะไรกัน ประมาทไม่ได้เลยแฮะ ขอยอมแพ้ ฉันขอยอมแพ้ เอ๊ะ ทำไมกันล่ะ ไม่ใช่นายบอกว่าจะชนะงั้นหรอ แน่นอนฉันบอกว่าจะชนะ แต่การแก้แค้นของสุภาพบุรุษแม้สิบปีก็ไม่สาย เราจะได้เจอกันใหม่
ผู้เข้าสอบหมายเลขสิบแปดเย่หลินรอบที่สองชนะได้คะแนนเพิ่มสิบคะแนน
ไม่จริงน่าชนะโดยไม่ต้องต่อสู้เลยอย่างนั้นหรอ นี่ไม่ชนะเกินไปแล้ว อีกฝ่ายยอมแพ้เองเลยอย่างนั้นหรอ นี่มันอวดดีเกินไปหรือเปล่า ก็ปกติแหละ นักเวทคำสาปที่มีชีวิตสั้น ใครจะไปยอมสู้ตายกับเขาล่ะ การแข่งขันรอบที่สาม ซวยจริงๆ ดันจับฉลากได้นายที่เป็นสัตว์ประหลาดเนี่ย กรรมการผมขอยอมแพ้
ผู้เข้าสอบหมายเลขสิบแปดเย่หลินชนะรอบที่สามได้คะแนนเพิ่มสามสิบคะแนน
อะไรกัน ฉันยังไม่ได้ลงมือเลยนะ ยอมแพ้อีกแล้วงั้นเหรอ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
ก็แน่แหละครับ เป็นผมก็ยอมแพ้เหมือนกันแหละครับ ใครจะไปเอาชีวิตไปเสี่ยงนะครับ เหมือนที่ตัวละครบอกนะครับ เรียกได้ว่าตั้งแต่ดูมาเพิ่งจะเคยเจอเรื่องนี้นะครับ เจอพระเอกแล้วรู้ว่าสู้ไม่ได้ยอมแพ้ดีกว่าเรื่องอื่นนะครับ มุทะลุสู้ไปก็เจ็บตัวเปล่านะครับ ยืดเยื้อกันเปล่าๆเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็รัดกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลารอบหนึ่งรอบสองรอบสามอะไรนะครับ ไว้ติดตามกันต่ออีกทีครับ สวัสดีครับ